เอาเรื่องแบบว่าหลอนๆเลย นะ คุณพกคุณมีเรื่องหลอนๆเลยไหม
เอา ผีตายโหงไหมครับเป็นเพื่อนผมเอง
เอาเลยเอาเลย เป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนคุณพกคุณนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังครับ
ขับรถ ชน เรื่องนี้ประมาณ2 ปีที่แล้วครับ
ครับเขาก็ขับรถชน บุรีนะครับผม ไม่ใช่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 รถชนบุรี
คือขับรถ
รถชนกันตาย
ครับ ก็ตอนแรกคือสนิทกันเลยเป็นเพื่อนที่บ้าน
ครับ
คือสนิทกันเลยแล้วก็ คือไปมาหาสู่กัน แล้วทีเนี้ย คือกินเหล้ากินอะไรก็อยู่ด้วยกันแล้วก็สนิทกัน
อันนี้เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงครับ
นอนนอนไหนก็นอนด้วยกัน
เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงครับ
ผู้ชายผู้ชายครับผม
ครับผม
ผู้ชายครับผม
ครับ
อ่าผมไม่แน่ใจว่าถึงคราวเคราะห์หรือเปล่า ครับตอนนั้นคือเพื่อนนะบอกว่า โป๊บนะผมชื่อโป๊ะนะโป๊บ
ครับ
โป๊บเดี๋ยวไปหาแฟนอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วทีเนี้ยคือ อ่ะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรคือกินดื่มคือเมาปกติแต่เชื่อใจเขาเพราะว่าเขาอะเป็นคนดื่มยังไงก็รู้สติ
อืม
ก็ต้องช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำถนนใหม่ ถนนทางหมู่บ้านทำถนนใหม่
อันนี้สุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้วเขาก็ไปรับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับ
ใช่จังหวัดสุรินทร์ไหมครับผม
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ครับ ก็ไปรับสาวมา จากบ้านพิษณุโลกนี่แหละ
อืม
ชื่อหมู่บ้านพิษณุ พิษณุโลก ไปรับสาวมาแล้วทีเนี้ยคือมันเป็นทางมืดมากเลยแล้วเป็นถนนทำใหม่
อืม
คือตอนนั้นช่วงวางท่อวางอะไรใหม่ แล้วทีนี้เพื่อนผมก็เลย คือ จังหวะมันมืดแล้วขับรถเร็วแล้วก็สะดุดล้ม
อืม
คือไม่คิดไม่อะไรเลยครับไม่อะไรเลย หมัวไปฟาดไอ้ตรงขอบท่อกลมอ่ะบ่อกลมอ่ะที่วางระบายน้ำ
อือฮึ ครับ
ตัดจากถนนน่ะ
ครับ
คือล้มทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แล้วทีเนี้ย ผมก็สอบถามคือตอนนั้นเอาศพมาแล้วเอาศพมาบ้านผมก็สอบถามผู้หญิงว่าตอนนั้นคือผมไม่ได้อยู่เหตุการณ์หรอกแต่ว่า ผมสอบถามผู้หญิงเฉยๆบอกว่าขับรถแล้วมันมืดมืดแล้วก็ขับรถลงคือ
อืม
หัว ขมับไปกระแทกของ ขอบบ่อกลม คือตอนนั้นนะคือเลือดยังไม่พุ่งเลย
อืม
เขาบอกว่า คือผู้หญิงอ่ะคือเพื่อนผมอ่ะคือจมน้ำเลยจมน้ำ คือมันน้ำมันตื้นมาก มันแค่หัวเข่าอ่ะมันเป็นน้ำทุ่งนา
อืม
แล้วผู้หญิงบอกว่า ยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น แค่ให้ได้หายใจอ่ะ
อืม อืม
แค่ได้ยกผู้ชายได้ขึ้นหายใจยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นหนักมาก คือผมก็เฮ้ยมันถึงคราวเคราะห์ตายอ่ะคือ ใครก็ช่วยไม่ได้อ่ะ แล้วคือหัวแตก คือคนดื่มเหล้าหรือดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยคือเลือดมันจะไหลเยอะมาก คือตอนนั้นถามว่าเอ้าตอนนั้นหัวแตกอ่ะยังรู้สึกตัวไหมรู้สึกตัว แต่เลือดไหลออกไม่เยอะหรอก แต่ที่หมอเขาชันสูตรเขาบอกว่าขาดอากาศหายใจ คือผมไม่เข้าใจว่า ขาดอากาศหายใจเพื่ออะไรในเมื่อ รถล้มแล้วก็กลิ้ง ลง ทุ่งนาแล้วก็ ผู้หญิงคือแค่บาดเจ็บแต่ว่าไม่ถึงอะไรมากมายแต่ผู้ชายเนี่ยคือ
แม่พี่โชค
หัวขมับเนี่ยขมับ
แม่ พี่โชคหลับ พี่โชคสยองมากหลับเลยอะ
ยัง อ่ะคุยต่อคุยต่อ เล่าต่อเล่าต่อ
ครับ ก็เลยไปรอง เอามือ คือมูลนิธิอ่ะคือเขาพามาแล้วพามาบ้านแล้ว
อือฮึ
ช่วงประมาณตี 3ผมก็เอามือไปรอง ดูหน้าเพื่อนเงี้ยเลือดเต็มมือเลยเลือดเต็มมือเหม็นคาวมาก
อืม
ยายผมก็ถามว่าเอ้ยมึงไม่กลัว มึงไม่กลัวเหรอ เอ็งไม่กลัวเหรอแบบ
อือฮึ
เลือดเต็มมือเลยผมว่าเพื่อน ผมไม่กลัวหรอก คือยังอยู่ด้วยกันอ่ะกินดื่มอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
พอสักพัก ไปบ้านล้างมือล้างอะไรเรียบร้อย ทำงานทรงงานศพ แต่มันพีคตอนไหนรู้ไหม พีคตอนที่ว่าคือเวลาไปงานศพอ่ะ มันก็ต้องนั่งเฝ้าศพอยู่แล้วเพราะว่าไม่ให้แขกเงียบก็ต้องมีไฮลงไฮโล ผมก็นั่งดื่ม ดื่มมาแต่ว่าคือ งานศพจะไม่ให้โล่งโจ้งเกินไปคือต้องเอาเหล้าเทใส่ขวดน้ำเปล่า แล้วทำเหมือนกินน้ำเปล่า แต่ไม่ได้รินให้ไงไม่ได้บอก โอ้โห บอกเลย ของจริง นั่งกินอยู่3-4 คนนี่แหละเข้าเลย เข้าไอ้เพื่อนที่นั่งด้วยกันนี่แหละนั่งโต๊ะด้วยกันนี่แหละ ร้องห่มร้องไห้ พูดทุกอย่างตอนแรกผมไม่เชื่อแม่งเมาแล้วหลอกเราหรือเปล่าวะ พอสักพักพูดถึงเรื่องที่ว่ามันไม่มีใครที่แบบมันเป็นความลับคือ เรื่องที่ไม่มีใครรู้แต่เราคือรู้กันน้อยมาก เราก็ถามวันเดือนปีเกิดเกิดปีอะไร วันเกิดปีอะไรเดือนอะไรคือแบบรู้หมดเลย ก็เลยอ๋อแบบว่าใช่แล้วแหละ ก็เลยเข้าเพื่อนผมก็นั่งคุยกันก็นั่งถามว่า ตายแล้วก็อยู่ส่วนตายต้องการอะไรเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ ไม่พูดสักคำร้องนั่งร้องไห้อยู่ประมาณนั้นอะอยู่ประมาณนั้นสักครึ่งชั่วโมงจน ตอนนั้นคือโทรเลยโทรหาหมออาจารย์หมอผีมาปุ๊บ เอา เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ก้านมะพร้าวอ่ะคน ก้นบาทแล้วก็ไม่ใช่บาทก้นบาทแล้วก็คนท่องคาถาอะไรไม่รู้ แล้วก็ตีหัวโป๊ะโป๊ะโป๊ะหลุดเลย ผมเลยโอ้โห ของจริง สักพัก คือไป ขับรถออกไปปุ๊บโอ้โห อภินิหาร โคตรอภินิหารเลยคือแบบ โอ้โหแบบคือ เหลือแต่ครึ่งคือเหลือแต่ครึ่งครึ่งราวนมอ่ะ คือตั้งแต่ท้องลงจนเท้าคือไม่เห็นแล้วอ่ะแต่ครึ่งครึ่งราวนมขึ้นไปบนหัวแบบ ไม่ใช่แบบชัดเจนนะแบบเหมือนหมอกหมอกอ่ะแต่เห็นเลยว่าใช่แน่ เห็นเลยใช่แน่ โอ้โหอภินิหารคือแบบอิทธิฤทธิ์แบบโอ้โหอะไรขนาดนี้วะ
แม่
มันจะอะไรขนาดนี้คือแบบ
พี่โชคหลับ
เราไม่เชื่อ
คุณโชค
อืม ต่อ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  มันเป็นสคริปต์เป็นสคริปต์ พอฟังถึงเรื่องหนึ่งให้แกล้งหลับ
โชค พักผ่อนบ้างไหมพี่โชค
เล่าต่อครับผมเล่าต่อ
ครับก็เลยเจอครึ่งท่อน ตั้งแต่ ราวนมขึ้นไปจนหัวแต่ว่าเป็นหมอกหมอกจางๆนะ หมอกจางตอนประมาณเช้าๆหน่อยประมาณสักตี 5นี่แหละ ช่วงแม่ครัวแม่อะไรมาทำกับข้าวอะไรละ มาเจอ เอาหลับอีกแล้ว
คุยไปเรื่อยๆเลยครับคุยไปเรื่อยๆฟังอยู่ครับ
ครับ ครับครับผมครับครับผมครับครับ ครับก็นี่แหละก็คือ ประมาณว่าคือเห็นแล้วคือเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราทุกครั้งอ่ะคือมัน ที่คำว่าประเพณีที่สังเกตเลยนะครับว่า คนที่กินเหล้าหรือกินเบียร์หรือมันเป็นที่แอลกอฮอล์หรือก็ช่างนะครับเขาจะรินลงพื้นเนี่ย เขาเหมือนว่าเขาจะให้เหมือนว่าเขาไม่รู้หรอกว่า มีคนมาตามเราหรือเปล่าหรือว่า มี เขาเรียกว่าประมาณนั้นมีคนมาตามเราหรือเปล่าเราดินให้เขาว่าเรา อยู่กับเรา ก็กินกับเรานะประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วนมากผมก็รินนะแล้วผมก็พูดเลยว่า สัมภเวสี ที่ ติดตามหรืออะไรเนี่ยก็เวลาผมได้กินก็ได้กินกับผมนะ มีเหล้ามีเบียร์แค่นั้นเอง แต่อาหารไม่เคยให้ให้แค่เหล้าแค่เบียร์แค่นั้นแหละ ก็รินตลอดรินตลอดไม่บางครั้งก็ไม่พูดนะบางครั้งก็ไม่พูด แต่มันเหมือนกับยึดติดมันยึดติดแล้วมันก็ว่ามันชินแล้วไง ชินกับเด็กบ้านนอกเด็กบ้านนอกเด็กสุรินทร์เด็ก บ้านนอกแล้ว ครับผม
แม่พี่โชคหลับ
คุณ คุณวรรยา คุณวรรยา แสดงว่าวันละชุดยานะครับผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คุณวรยาถ้าเคยเจอผีขึ้นมาพูดคุยได้นะ
ผม มีวิชาอาคมอ่ะแต่ว่าคือ
ไม่สามารถท่องให้ฟังได้ใช่ไหม
จากพี่ๆไม่ ต้องมาเรียนรู้เองครับผม จากพี่ๆที่49คนนะครับที่ฟังอยู่นะ ถ้าอยากได้วิชาคือมาหาผมเลยเดี๋ยวพาไปเลยแต่ต้องยอมรับข้อเสียให้ได้นะครับ ก็ผมยินดีนะผมยินดี ที่พาไปศึกษา แล้วก็พาไปเรียนรู้ แต่ไม่ใช่ว่า ไปปุ๊บท่องได้ปั๊บเล่นของได้เลยไม่ใช่ต้องไปศึกษาที่มาที่ไปก่อน
อืม
ว่าที่มาที่ไป อยู่แบบนี้
คุณโชค
ไปแบบนี้
อย่าหลับ
อืม
ถ้าอยากศึกษาจริงๆผมถ้าอยากศึกษาแนวอย่างเงี้ยนะแบบ ลึกซึ้งคำว่าพูดผีวิญญาณหรือว่า ของขลังหรือว่า ที่เกี่ยวโยงคือว่าวิชาอาคมเนี่ยมันคู่กับ วิญญาณอยู่แล้วเพราะว่าถ้าวิญญาณ มันโหดร้ายจริงๆมันก็ต้องมีวิชาอาคมที่ต้องสะกด วิชาที่ต้องควบคุม
คุณโชค
ไม่งั้นผีก็แดกคนตายประมาณนั้นครับ
คุณโชค
อืม
โชคณบัดนาวพี่โชคต้องตื่น
ตื่นอยู
พี่โชคหลอ่นมากจนหลับเลย
ตื่นอยู่
หลอนจนหลับ
แล้วเพื่อนที่ตายโหงอุบัติเหตุรถ มีมาปรากฏให้คุณโป๊ก โป๊กปูน
ผมเล่าจบแล้วพี่โชค
เห็นประมาณกี่ครั้งครับผม
อืมเห็นมันกี่ครั้งคือ
รวมทั้งหมด
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วไปละ
อืมแล้วเขา
อาจจะยมทูตอาจจะทำงานแล้ว
ได้มาทักทายมาให้หวยอะไรบ้างป่ะครับ
อืมไม่
อืม
ก็ปกติอะปกติ
อืม
แต่ผมก็เลยอยากจะเท้าความว่า จากพี่ๆที่ฟังอยู่ก็คือใครอยากที่อยู่ว่าที่หาประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าหาประสบการณ์ที่สยองขวัญ หรือว่าเปิดโลกทัศน์ของคำ